นานทีโชว์ แพนเค้ก อวดความแซ่บในชุดบิกินี่หุ่นปังสุด ล่าสุด แพนเค้ก ควงหวานใจสารวัตรหมี ที่คบหาดูใจมา เก้า ปี ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ทะเล งานนี้แพนเค้กก็ไม่พลาดนะครับ ที่จะนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วรับลมทะเล แสงแดดอ่อนๆในชุดบิกินี่แหวกอกลึกสีแดง นั่งโพสต์ริมชายหาดที่ไม่ได้วาบหวิวนักแต่อย่างใด แต่ก็เซ็กซี่สไตล์ของแพนเค้กเองครับ ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆ